ตอนนี้งานก็ค่อนข้างเยอะการเรียนเรามีการวางแผนไหมคะ
ก็จริงๆมีครับหมายถึงว่าการการเรียน
ของตัวเองเลยค่ะใช่
แบบรวมๆใช่ไหมครับก็ก็มีมีอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าช่วงช่วงประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเราก็เรียนเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่ามันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าพอเราเรียนจบปุ๊บเราอยากจะออกมาโฟกัสงานเต็มที่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราได้ทำตามแบบนั้นแต่หมายถึงว่าเราก็มี plan ที่อีกสักพักหนึ่งเราก็คิดว่าอยากอยากจะเรียนเพิ่มเหมือนกัน
ค่ะในช่วงเวลาที่เรียนจบมานี่มี passion เปลี่ยนไปไหมคะแต่ว่าสนใจเรื่องอื่นบ้าง
จริงๆก็มันมันหลักๆมันไม่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเรา concentrate กับสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้นเราเรา deep กับมันมากขึ้นมากกว่าเรามีเวลาโฟกัสมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า
ค่ะ อะไรที่เราสนใจอยู่ตอนนี้ครับ
ก็จริงๆช่วงช่วงนี้ถ้าถ้าถ้าเยอะสุดน่าจะเป็นเรื่องเพลงแหละเพราะว่าอ่าเราก็อย่างอย่างที่บอกทำทำ อี พี อยู่อะไรเงี้ยเราก็หมายถึงว่ารายละเอียดของแต่ละเพลงการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอเราพอเราเป็นเป็นเป็นนักแสดงด้วยมันเหมือนกับว่าเราเราเราชอบการเล่าเรื่องที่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 มันที่มันลึกลงไปถึงความรู้สึกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการการเรียงเรื่องเรียงเพลงหรืออะไรต่างๆก็ก็ก็คิดกันหลายตลบกันเหมือนกันครับ
ค่ะแสดงว่าเราจะเปลี่ยนแนวเป็นแบบว่าเรียนเบื้องหลังทำเพลงอะไรแบบนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆยัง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 ไม่ได้อินถึงขั้นว่าทำเพลงให้คนอื่นอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเราแค่รู้สึกว่างานงานของเราในฐานะศิลปินอะไรเงี้ยเราอยากจะลงไป involve มันให้ได้มากที่สุดลงไปทำเองให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่ามันจะจะได้มีความเป็นตัวตนเราอยู่ในนั้นมากที่สุดอะไรเงี้ย
เรื่องการตลาดล่ะคะที่แบบว่าเราจะต่อโทเรื่องการตลาดที่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่ไหมคะ
ก็จริงๆจริงๆอ่าอาจอาจจะอาจจะเป็น marketing หรืออาจจะไม่เป็น marketing แต่ว่าหมายถึงว่า plan plan ในการจะไปเรียนต่ออะไรเงี้ยก็ก็ก็มีคิดอยู่อะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่ามันก็อาจจะอยู่ในอยู่ในในวงของ business นี่แหละครับแต่ว่าจะอาจจะไปอยู่ที่ขาไหนที่เราอินณตอนนั้นมากกว่า
ค่ะ ในปีไหนช่วงระยะอายุเท่าไหร่เราจะไปเรียนต่อ
ก็คิดคิดว่ายังอาจอาจจะยังไม่ได้เร็วเร็วๆนี้ขนาดนั้นนะครับอย่างน้อยก็ผมคิดว่าอาจจะต้องมีปีสองปีอะไรเงี้ยครับ
ไปออสเตรเลียมาแล้ว passion เปลี่ยนบ้างไหมคะไปเห็นมุมมองหลายๆมุมค่ะต่อชีวิต
ก็ก็เหมือนเหมือนเราเราหลักๆผมว่าเราเราได้ energy มากกว่าเนี่ยเรารู้สึกว่าเราการที่เราได้ไปพักผ่อนเราเราเหมือนเราได้ไปไปแบบไปอยู่ในที่ที่เราไม่เคยไปได้ไปรับบรรยากาศใหม่ๆไปอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้มันก็สนุกแล้วเราก็ได้ไปเห็นอะไรต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเออไปใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็ก็ก็สนุกดีเหมือนกัน
อ่าไปไหนมาบ้างอ่ะลูก
กับทริปนี้ plan ไว้นานไหม
อะไรนะครับ
ทริปนี้ plan ไว้นานหรือยังครับ
ก็จริงๆประมาณคิวคิวเนี้ยล็อกล็อกไว้ประมาณเกือบเกือบปีแล้วครับหมายถึงว่า
คือล็อกไว้แล้วหมด
ล็อกล็อกล็อกไว้ตั้งแต่หมายถึงว่าเมื่อก่อนนี้ให้ผู้จัดการล็อกไว้นานแล้วเลยครับแล้วก็แล้วก็แต่ว่าถ้าถ้าจองทริปจริงๆก็ประมาณต้นต้นปีอะไรเงี้ยครับ
รู้ไปชาร์จแบตครับ
ไปเจอ
ชาร์จแบตครับ
ไปเจอแฟนคลับที่นู่นเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะมากครับเยอะเยอะมากเยอะจนตกใจเลยครับ
ค่ะ เออหลายคลิปออกมาคือเป็นแฟนคลับถ่ายรูปเลยอะค่ะ
ใช่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยครับ
ค่ะแล้วมีอันหนึงคือแบบว่าติด Chanel หรืออะไรสักอย่างที่เราซื้อด้วยแฟนก็เลยโยงว่าไปพีพีหรือเปล่าที่เห็นหิ้วมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่มีครับรองเท้าครับใส่มาด้วยเลย
<chuckles>
ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วเอาระหว่างที่ไปเที่ยวเนาะทางเมืองไทยก็ร้อนเหลือเกินอากาศช่วงนั้นเป็นไงบ้างได้ได้
ครับใช่ ใช่
เป็นไง
ได้ทราบข่าวไหม
อะไรนะครับ
ได้ทราบข่าว
ได้ทราบข่าว
ดราม่าตอนตอนที่เราไปเที่ยวอยู่
ดราม่าใหญ่ ร้อนร้อนค่ะเลย
ก็ได้ทราบอยู่ครับจริงๆก็คนบอกมาเยอะเหมือนกันเราก็เลยปกติไม่ค่อยเล่น
เออ เออ
Twitter อะไรเงี้ยก็ก็มี
เออ
ค่ะ
ไปตามดูบ้าง
เออ
ตกใจไหมคะเดือดเลยค่ะ
Fail ไหมคะช่วงนั้นไปเที่ยวอยู่ดีๆก็มี drama เกิด
ก็จริงๆเหมือนเหมือนเหมือนเราเราเรายังงงๆมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าเราเรายังไม่รู้ว่าว่าจริงๆแล้วเนื้อหาของของของเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับว่าเพิ่งจะไปตามอ่านเลยพอตามอ่านเราก็ถามถามว่า fail ไหมผมว่าเอาจริงๆก็นิดนิดนิดหน่อยนิดหน่อยแต่หมายถึงว่าพอพอเราได้คุยกับคนหลายๆคนอะไรเงี้ยได้ได้กำลังใจจากหลายฝั่งเราก็รู้สึกว่าเราเราก็เออเราเราก็อ่าฟื้นฟูตัวเองได้ได้ในแบบเวลาแป๊บเดียวไม่ไม่ได้แบบข้ามวันแบบติดใจขนาดนั้น
รู้สึกยังไงกับดราม่าครั้งนี้คะ
ก็รู้สึกยังไงเหรอผมรู้สึกว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเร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 าไม่ได้เห็นอ่ามุมมองหรือนิยามของคำว่าศิลปินแบบแบบนั้นมาครับผมผมรู้สึกว่าเหมือนคำว่าศิลปินเราเราเราในฐานะศิลปินเราเราสื่อสารงานศิลปะมันมันไม่มันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรอะไรเงี้ยหมายถึงว่าการพูดการทำอะไรหรือว่าทุกอย่างหรือแม้กระทั่งการที่ผมทำธุรกิจอะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งที่เราเอาตัวตนของเราลงไปใส่ในนั้นเอาวิธีการเอา attitude ของเราไปอยู่ในนั้นแล้วเราก็ treat มันว่ามันเป็นงานศิลปะที่มีความเป็นตัวตนของเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรทุกๆอย่างแค่เราตื่นขึ้นมาวิธีการใช้ชีวิตการการที่เราจะเลือกกินข้าววิธีการใช้ชีวิตทุกอย่างผมว่ามันมันก็เป็นศิลปะของตัวเราเองหมดอยู่แล้ว
ที่ได้อ่านเรื่องมันแรงไปไหม
ก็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 แรงบางบางอันอะไรเงี้ย
ค่ะจากทางนู้นว่าเราแบบมองเราไม่ใช่ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำนี้แบบ
อืมก็ผมว่าผมผมถึงบอกจริงๆแล้วหมายความว่าเราเราอาจจะมองไม่เหมือนกันในในในนิยามของคำว่าศิลปินอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะจนกดผุดเป็นแฮชแท็ก
แต่พี่พี่บิวกิ้นพีพีเขาเป็นห่วงสภาพจิตใจเรามากเลยนะตอนที่ที่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆผมผมก็ค่อนข้างเป็นห่วงพีพีเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าหมายถึงว่าหลายๆคนก็น่าจะน่าจะคุยกันเพราะเหมือนว่าเราก็จะมีกลุ่มที่เหมือนกับว่าแบบมีแบบมีหลายๆคนในทีมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนเกิดเรื่องเราได้คุย
เราได้เห็นสัมภาษณ์เราได้เห็นเขาสัมภาษณ์ไหมอะ
ได้
ได้เห็นเขาสัมภาษณ์
ได้
เออเขา
ไหม
สัมภาษณ์ไหม
เห็นเห็นครับ
ร้องไห้ด้วยอ่ะ
เออเขาน้ำตาคลอเลย
เห็น ครับ
เขาเป็นห่วงทีมเพลงเป็นห่วงบิว
ใช่
เออเป็นของบิวกิ้น
กิ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือ
ด้วย
คือแบบเรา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 เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าเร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 ารู้จักเขาอยู่แล้วหมายถึงว่าพีพีเขาจะเป็นคนที่แคร์คนรอบๆตัวเขามากคนที่แบบอยู่อยู่ในวงในใกล้ๆเขาแบบอ่าทุกคนในทีมผู้จัดการหรือแม้กระทั่งตัวผมเองอะไรเงี้ยเราจะสัมผัสได้ว่าอ่าตัวตัวเขาอะเป็นคนที่แคร์คนรอบตัวมากๆแล้วก็ผมคิดว่าเขาเขาเขาอาจจะรู้รู้สึกแหละว่าว่าเป็นห่วงคนรอบตัวของเขาด้วยที่เป็นที่เป็นประเด็นใหญ่ของเขาอะไรเงี้ย
ในช่วง drama เราคุยอะไรกันไหมคะแบบว่าให้กำลังใจกันยังไงครับ
ก็จริงๆไม่ไม่ไม่ได้คุยกันโดยตรงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีในคุยกันในทีมหรือว่าในกลุ่มที่มันมีหลายๆคนอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนกับว่าก็จะมีคนคอยอัปเดตมาให้ฟังว่าเฮ้ยสถานการณ์มันมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้มันมีความคิดเห็นจากจากคนอื่นๆยังไงบ้างหรือว่าหรือว่าอ่า เหตุการณ์มันไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แฟนคลับเองก็เกิดแฮชแท็กขึ้นมาว่าภูมิใจ
เออ
ภูมิใจในความเป็นศิลปิน
ในตัวศิลปินบิวกิ้นพุฒิพงศ์เนี่ยค่ะ
เออรู้สึกไงบ้างแฟนคลับ
ก็ก็ดีดีใจครับดีใจผมผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าอย่างอย่างที่บอกคือตัวตนของเราอะมันมันคือมันคือมันก็คือความเป็นศิลปินของเราแหละในการที่เราทำทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเราเราดีใจที่ งานศิลปะหรือตัวตนของเรามันมีคนที่ให้คุณค่าเราอยู่
ค่ะจากที่เขาออกมาขอโทษเราได้เห็นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ คือเราเราเราก็รู้สึกว่าเราก็เราก็ไม่ไม่ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนนั้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราเราอาจจะมีเสียเอ่อรู้สึกนิดหนึ่งแต่หมายถึงว่าพอพอเราได้คุยกับหลายๆคนเราก็โอยโอเคขึ้นแต่ว่าพอพอเราได้เห็นเขาออกมาพูดเราก็รู้สึกว่า ก็ ก็ ก็เริ่มเห็นใจเขาเหมือนกัน
ทำให้ Summer Sonic นี่กดดันขึ้นไหมคะพอแบบ
เริ่มเห็นใจเขา ก็ค่อนค่อนค่อนข้างผมว่ามันมันสองมุมอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามุมมุมหนึ่งเราเราได้เห็นความคิดเห็นแบบนั้นแต่หมายถึงว่าในอีกมุมหนึ่งคือจากจากรอบๆตัวของเราหรือว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยเราก็ได้อีกอีกกำลังใจที่ที่ support ทำให้เราแบบเฮ้ยมีใจอยากจะไปไปไปทำงานนี้ให้ออกมาดีที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ย
เครียดไหมครับคนคาดหวังมากเลย
ก็จริงๆก็ก็ก็กดดันเหมือนกันนะหมายถึงว่าทุกทุกทุกครั้งอะไรเงี้ยทุกครั้งที่แบบได้ได้ไปได้มีโอกาสใหม่ๆสำหรับตัวเองแล้วพอเป็นโอกาสที่ใหญ่อะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกกดดันกดดันมากเหมือนกันนะแต่ว่า
จริง
เต็มทำให้เต็มที่แล้วก็หมายถึงว่าพี่ๆทุกคนก็คอย support แล้วให้กำลังใจตลอดเงี้ยรวมถึงพีพีด้วย
ๆจริงๆเราอยากจะฟ้องแบบว่าทางโน้นบ้างไหมคะข้อหาฟ้องข้อหาอะไรแบบนี้ค่ะ
อะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
คงคงคงไม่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 ได้ฟ้องอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่ามันเขา เขาก็แชร์ attitude ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมีมีวิธีการคิดของเขาหมายความว่าใครใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนอะไรเงี้ยอย่างอย่างผมผมอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดเหมือนเขาหมายถึงว่าแต่แต่ว่าเขาเขาเขาไม่ได้ไม่ได้พาดพิงหรือว่าแบบ
ค่ะ
อ่า ดอ่าทำให้เราแบบเสียหายใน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 เชิงปฏิบัติหรืออะไรขนาดนั้น
Summer Sonic นี่พร้อมยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ก็เตรียมเตรียมความพร้อมอยู่เหมือนกันครับตอนนี้ก็จริงๆวางวางโชว์เสร็จแล้ววางโชว์เสร็จแล้วแล้วก็กำลัง set up อะไรทุกอย่างมันก็จะมีรายละเอียดมากๆพอพอวันนี้ที่เราอ่าออกมาเปิดบริษัททำเองมันเหมือนกับว่างานเนี้ยเราเรารับเข้ามาทำเองกับทีมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ก็ก็โอ้โฮรายละเอียดมันเยอะมากไม่ว่าใช่วง
ยัง
backup direction การทำดนตรีหรือว่าเพลงที่เราจะเลือกไปร้องที่นู่นหรือว่ากราฟิกหรือว่า blocking อะไรต่างๆทุกอย่างมันมันมัน detail ไปหมดอะไรเงี้ยว่าเราเราจะสื่อสารอะไรกับกับโชว์โชว์นี้
ไป ไปงานใหญ่ในฐานะที่เราแบบเป็นเป็นค่ายของเราเองมันยากไหมคะ
ค่อนข้างยากครับค่อนข้างยากเพราะว่ามันมันเราเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากในการทำทำโชว์หรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็ ก็ ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆไปชวนคนนั้นคนนี้มาช่วยเราทำในแต่ละมุมที่เราอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไร
อ่ะ
เซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะมีเพลงต่างไทยต่างชาติยังไงบ้างคะ
อ่ะ
ก็คิดคิดคิดว่า อาจอาจจะเป็นเพลงไทยแหละครับเพราะว่าหมายถึงว่าพอเราพอเราเป็นศิลปินไทยแล้วก็เหมือนกับว่าเรา เรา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 ก็รู้สึกว่าเราเราเราเป็นศิลปินไทยแล้วเรามีโอกาสได้ไปอยู่ตรงนั้นเราก็อยากจะถ่ายทอดความเป็นตัวเราสังคมของเราวัฒนธรรมเรามากกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะธุรกิจบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างธุรกิจตอนนี้
พูดถึงเรื่องวิตามินค่ะวิตามินค่ะ
โอ้โฮ
วิตามินเออ
มาค่ะจริง
พูดเป็นเล่นไป
อ่ะ
เออ
เป็นยังไงบ้างนี้ค่ะ
มา ก็ ก็โอเคโอเคครับช่วงนี้ก็เรื่อยๆหมายว่าตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีออกออกออก product ใหม่ก็เรื่อยๆมาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าปีปีนี้เราก็มีมี
ได้
plan
ทำอะไรยังไงบิวกิ้น
อีกหลายๆอย่างที่ใกล้ใกล้จะออกมาแล้วอีกอีกหลายๆตัวเลยที่ผมคิดว่าในช่วงในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเห็นอะไรหลายๆอย่างรวมถึงการไปไป collab กับกับอ่า organization อื่นๆอะไรเงี้ยคิดคิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างให้ติดตาม
ชื่อแบรนด์อะไรนะคะชื่อแบรนด์อะไรนะคะ
อ่า Vital ครับ
ตอนนี้ก็มีมีอยู่สองตัวแล้วในท้องตลาด
มีสองมีสองตัวแล้ว
อ่า
มีอะไรบ้าง
ใช่
จะจะมีตัวอื่นออกมาอีกไหม
คะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ
เก่งมาก
มี มี B Passage กับ Immune Time ครับใช่ก็เป็นอาหารเสริมสมองกับอาหารเสริมเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไรอย่างงี้ก็
ตรง
อ่า
นี่เราแข็งแรงมากเรา
อ่า
เออ
ภูมิคุ้มกันที่ดีครับ
แล้วจะมีตัวอื่นออกมาอีกไหมบิวกิ้นแทนอ่ะ
ติดตามได้ไงคะติดตามยังไงได้บ้าง
ก็ตอนนี้เรามีโซเชียลมีเดีย
เออ
ของ Vital Thailand นะครับ
อ่า
ทุกๆช่องทางเลยแล้วก็ตอนนี้มีขายใน Lazada ด้วยครับ
อ่ะถามนิดนึงค่ะล่าสุดพีพีลงอ่างค่ะยังไงคะ
ไม่ plan เรา
ลงอ่างค่ะเพลงล่าสุด
ลงอ่าง เอาไว้ถามพรุ่งนี้ค่ะ
เอาไว้ทำพรุ่งนี้
เออ ไปถามพวกนี้
ถ้าพร้อม
ถามโก้พรุ่งนี้ไหมถามโก้พรุ่งนี้
นอกนอกสายตาเหรอนอกสายตา
เออตกใจไหม
เออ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 ถามความรู้สึกเราคนเดียวก่อน
ไม่ไม่ตกใจเพราะเราเราวันนั้นเราก็เราก็อุ๊ย
อ่า
เราเห็นเราเห็นเราเรารู้เรารู้เรื่องราวว่าหมายถึงว่า
อ่าไปก่อน
มันจะมีเพลงอะไรบ้าง แล้วก็มันมีเพลงอะไรบ้างแล้วเขาจะถ่ายยังไงบ้างเนี่ยคือคือเราเราจะมีกลุ่มที่เราเราจะรู้อยู่ว่า
จะเก็บไว้พรุ่งนี้
อ่า
เออ
ใช่จริงๆเหมือนเหมือนเราสองคนก็มีทีมงานที่ เป็นทีมงานเดียวกันนะครับ
เป็นกลุ่มหลังบ้าน
เรื่องการเออพอรู้
เป็นทีมงานเดียวกันทั้งหมด
ตกลงเราเป็นคนนอกสายตาเขาหรือเปล่าเราต้องลองเพลงนี้อะค่ะ
อะไรนะฮะ อันนี้ก็ต้องไปถามเขานะครับว่านอกสายตาหรือเปล่า
มาถามพรุ่งนี้
มาถามพรุ่งนี้โอเคนะคะทุกคนโอเคค่ะ
อ่ะค่ะ ต่อนะคะ
โอเค
โอเ
โอเค
ค่ะ
ค
อินเสิร์ต
ครับ